อุ๊ยอากาศดีมากเลยทุกคน นี่ ศาลากลางแห่งใหม่สระบุรีค่ะทุกคนจ๋า นี่ฮะ บรรยากาศดีมากทุกคนจ๋าชายกับชามสระบุรีทุกคน นกครับทุกคน จะมีมุมเด็กๆเล่นกันด้วยค่ะทุกคน ชายกับชามแอดสระบุรีทุกคน มากินบ่อยไหมคะ บ่อยนะฮะโอ้ยดูสิน่าทานมากเลยทุกคน ชอบอะไรที่สุดคะ ชอบอะไรที่สุด หอยนางรมและอะไรอีกไหมฮะ <laughs> เขิน <laughs> ดูน่าอร่อยมากเลยกินทุกคนนะฮะ นี่คือชายกับชามค่ะทุกคนบรรยากาศน่ารักมาก ดูสิทุกคนจ๋าซีฟู้ดนะฮะ ของอลังการมากเลยทุกคน ขออนุญาตโชว์ค่ะ เทียบเลยค่ะทุกคน มีขนม ขนมถ้วยหาทานยากอยู่นะทุกคน เตาสะอาดน่าทานมากเลยทุกคน อร่อยมากน้ำจิ้มเขาอร่อยเลิศทุกอย่างอร่อยหมดเลยข้าวผัดก็อร่อยทุกคน เดี๋ยวทานหอยนางรมดีกว่า นะฮะ โอ้ยหอยนางรมตัวใหญ่มากทุกคน นี่กินเบาๆถ่ายไปกินไปนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าทำไมไม่กินและอร่อยยังไงทำไมไม่กินอร่อยจริงค่ะทุกคน อืม อืม อืมน้ำจิ้มอร่อยมาก น้ำจิ้มอร่อยมากทุกคนไม่เหมือนใครเลย อืม อร่อยมาก อืม อร่อยทุกอย่างเลยน้ำจิ้ม โอ้ยชาวสระบุรี อืม อืมอร่อยจริงๆ อืม อืม อืมอร่อยมากดูสิลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลยทุกคนคันแล้วคันเล่า อืมอร่อยมาก นี่ค่ะ ความ จริงใจต่อลูกค้า ใช้วัตถุดิบรู้เลยว่าคุณภาพอร่อยจริงค่ะทุกคน โอ้ยเสียดายเนาะพรุ่งนี้เราก็กลับแล้วไม่ได้มากินบ่อยแล้วไง เข้าใจไหมฮะ อืม อร่อยมาก อืมอร่อยอะ ทุกคนดูลูกค้าเข้าตลอดตลอดทุกคนเห็นไหมฮะ มาตลอดตลอดเลยดูหอยนางรมตัวใหญ่มากทุกคน ทุกคนจ๋ามีผลมงละไม้พร้อมนะจ๊ะไอตรงไอติมขนมหวานก็มีจ้าส้มตำก็มีนะจ๊ะ แต่นี่คือไอติม cookie and cream ค่ะก็เลยกินซะหน่อยนะฮะ cookie and cream หากินยากอยู่นะฮะ อืม ไอติม cookie and cream จะมีรสอื่นด้วยนะฮะไปเลือกดูได้เลยทุกคนมาที่นี่แล้วครบ perfect สมบูรณ์ค่ะ อืมอร่อยมาก ทุกอย่างอร่อยมากน้ำจิ้มที่นี่อร่อย ทุกอย่างข้าวผงข้าวผัดก็อร่อยทุกอย่างเลย อืมอร่อย ไอติมแท้ก็ต้องอย่างนี้ค่ะ อันนี้วุ้นเป็ดไม่เกี่ยวนะฮะใส่เข้ามาดูเฉยให้สวย อืมอร่อยนี่ค่ะทุกคนเรากลับแล้วนะเดี๋ยวเราจะเดินกลับฮะ บางคนงงนี่ฮะ นะครับ ร้านเขาปังมากทุกคนดูสิแน่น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 นะฮะเดี๋ยวเราเดินกลับทางสะพานนะฮะ รัตนามัคคาค่ะ เป็นสะพานข้ามคลองเพรียวสวยงามมากทุกคน ทำเลทองสุดฤทธิ์นี่ค่ะป้ายบุฟเฟ่ชาบูหมูกระทะปิ้งย่างทะเลเผา ชายกระชามสาขาสระบุรีจ้า นะ นี่ทุกคนทางรถไฟนะครับมางานเจ้าพระยาป่าสักจะเห็นร่องรอยของการก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะฮะนี่ฮะทุกคนไม่ไกลจากร้าน ชายกระชามบุฟเฟ่หมูกระทะชาบูครบถ้วนนะฮะนี่เดินมานิดเดียวก็ถึงศาลากลางแห่งใหม่แล้วก็ช่วงนี้เขามีงานนะฮะคืนนี้จะมีเปาวลีมาด้วยทุกคนเดี๋ยวเราเดินกลับโรงแรมเอ่อควีนเพรสไม่ยากเลยเดินตัดไปข้ามถนนก็ถึงแล้วถนนมิตรภาพแถวโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะจ๊ะ เดี๋ยวเราแวะเข้าไปดูสักหน่อยไหมว่าบรรยากาศนักร้องมากันแล้วยังถ้าไม่มาเราก็กลับนะครับทุกคน ไปตากแอร์เย็นๆสักแป๊บหนึ่งก็ได้ นี่นะฮะบรรยากาศนะฮะเขายังเป็นห้องแอร์ชั่วคราวแบบนี้อีกหน่อยก็คงจะเป็นอาคารถาวรนะฮะเนี่ยรถไฟฟ้า ใกล้กับศูนย์ราชการแห่งใหม่ของจังหวัดสระบุรี โอ้เข้ามาแล้วเย็นทันทีทุกคนยังกับเซเว่นเลยฮะ
เพลงหยุดที่ท่าไหนให้ค้างอยู่ท่านั้น
เออ